นึกว่าจับผู้หญิง
ให้แบ็คเดาให้มาจับผู้หญิง
ผมเดาว่าจับผู้หญิง
กูบอกแล้วพีคแน่
อ้าวจับผิด
เฮ้ยจับผิด
มีได้นะครับคลิปนี้ได้อยู่ส่วนครั้งแรกครับไปดูกันนะครับ เปลี่ยนเสื้อ
เป็นไงการตัดต่อไม่ใช่
ดิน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  โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย
ดิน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 
ปกติเขาตัดต่อโดยใช้โปรแกรมนี่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเลยวะอยากอยู่ในช่องครับทำอะไรวะ นี่ไงแบ็คท่าบักธงมึงไงที่มึงได้มา
ตำนาน
ท่าบักธงไงนี่
ไก่ไก่พี่ดูไก่
นี่ ปืนมังกรไงปืนมังกร
มังกรไงมังกรเนี่ย
ท่าบักธงไงเห็นไหมสะพายกระเป๋ามันออร์แกนิกเลย ส่วนข้างแรกครับเหมือนจะมาแนวอนิเมะ ไม่แน่ใจว่าหางตัวอะไรนะครับ หางตัวนี้
ตัวนี้นี่
ตัวนี้นี่เอง แล้วมันเป็นยังไงต่อ โคตรเหี้ยเลยกูก็ว่าหางอะไร กูก็คิดอยู่ว่าหางอะไรวะส่วนครั้งแรกค่ะจะมาแนวล็อบบี้นะครับโอเคไป
เขาบอกว่าบีทเพลงนี้มันเข้าได้กับทุกเพลงจริงเหรอ
ครับ
งั้นเรามาลองเพลงนี้กันดีกว่า
จะดาวไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหน แต่ใจจะให้
บีดอะเข้าอยู่แต่มึงอะร้องไม่เข้า ไอ้สัตว์คลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะครับสู่ครั้งแรกอยากออกช่องครับพี่แนวล็อบบี้อีกแล้วนะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ
เปิดไมค์หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เติมเพชรไปหรือยังครับ
เติมแล้วค่ะ
อยากได้อีกไหมครับ จะเติมให้
เฮ้ยมาสายเปย์
ว่าอาเฮียหลีอาหลีเฮีย5 ครั้งติดต่อกันห้ามพลาดครับ
มีกติกาให้เล่นถ้าพูด5 ครั้งนี่ได้เติมให้เลย
พร้อมยังครับ
มันจะเพี้ยนไหมอะ
ก็ไม่รู้ก็ต้องลองดูครับ1 2 3
ไม่กล้าพูด
คำแรกคำแรกเลย
คำแรกเลย ฝากซื่อๆด้วยแล้วกัน ไอ้เหี้ยนี่พากูหัวเราะอีกไอ้สัตว์สองดอกเลยกู นี่แบบนี้ได้ส่งครั้งที่5ตัวนี้มาแนวล็อบบี้อีกแล้วนะครับพาลุงพลขึ้นมาปักธงบนดาวนาเมก
ไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ
ตัวนี้มาแนวปักธงจากคลิปก่อนนะครับที่ตีลังกาปักธงธงหมุนติ้วติ้วอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวรอบนี้เขาจะไปปักธงบนดาวนาเมกกับลุงพลนะครับไป ขี่เต่างอยไปก่อน ทะลุมิติ
ปักธง
ถึงมันไม่ฮาเรื่องอย่างอื่นเว้ยแต่มันฮาเรื่องแบบความ create ของเขาเว้ยผ่านนะครับคลิปนี้ต้องยอมเขาจริง ๆนะคะ คนนี้ขอหน่อยบ้างละกันขับรถในน้ำปักธงครับคนเดิมเลยนะครับแต่เขาเปลี่ยนสถานที่ในการปักเขาจะปักแบบไหนในการขับรถไปปักในน้ำไป เอาละจะเริ่มปักแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อน
ทีม เอ้ยพี่ ผมอยากซื้อมา น้ำใครเลย
เร็วนะใครมา
เราปักธงไม่เราปักธงไม่เราปักธง อ๋อรู้เลยของใคร
ตอนนี้ธงยังไม่ปักนะครับ
ไอ้ไม่ดูไม่ดู
จะปักตอนไหนวะ
มันไม่ปักเลย
ไม่ปักส่งครั้งแรกคนเดิมและเราคาดหวังอะไรจากเขาเยอะมากงั้นไปดูกันว่าความคาดหวังของเราจะสูญเปล่าหรือเปล่าแต่ผมมั่นใจไป เหมือนจะมาแนวเต้น ชอบท่ากระโดดวะ อ่ะโยกซ้ายโยกขวา แล้วยังไงต่อ ธงมาแล้ว
ต้องมีธงต้องมีธงมันต้องมีธง
ต้องมีธง คุ้มคุ้ม
ทุกคลิปทุกคลิปมันก็เชียร์อยู่
ส่งครั้งที่สี่ครับคลิปนี้เหมือนจะมาแนวความรักอันแตกหัก มาแนวความรักจริงๆด้วย
ตัวเองไม่ต่อยเพื่อน
อยากต่อยคนที่อยู่ในใจเธอว่า
ทำไมโดนเพื่อนกูวะ
เพื่อนกูซะกัน
ทำไมโดนเพื่อนกูวะ
โอ้ โอ้ ล้มแล้วนะแบ็ค ล้มแล้วต้องสับ ราชาหล่อเท่เอาถึงเวลาแล้วของราชาหล่อเท่เปิดตัวชายคนนี้กันไป พร้อมกับผ้าปักธง ไป
อยากเป็นสไป
ถูกใจกูจริงๆเลย
สไปเดอร์แมน
พี่อยากเป็น
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน ปักก็แบบปักไว้ทั้งทวีปเลยตอนนีู้อยากลองเอาแล้วเรื่องวัดเรื่องพระเด็กกูไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่
แฟนเป็นป
อย่าบอกว่าปักธงนะ เอาแล้ว
ไม่เกี่ยว
เป็นพระเป็นเจ้าก็ไม่เว้นใครไม่รู้ทำนะหลวงพี่อาจจะไม่ได้ทำเองแต่ถ่ายคลิปออกมาแล้วเด็กกระโปรงที่ไหนไม่รู้ว่าทำอะไรแบบนี้ หรือว่าหลวงพี่ทำเองวะ ไม่รู้
เราไม่ทำเองก่อนเราไม่ทำเองเปล่า
ขอผ่านไปก่อนแล้วกันไม่ขอออกความคิดเห็นเยอะไปคนนี้ส่วนครั้งแรกครับชายคนนี้พี่ทำให้เราผิดหวังจริงๆแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปที่เราดูไปแล้วหรือยังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนี้อีกครั้งไป มีคน เชิญมา
อุ้ยไก่
เฮ้ยอุ้ยไก่จังเลยเตะออกจากทีมแล้วทำไงต่อเชิญไปอีก
ไก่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 
ไก่ไก่ นี่ไก่ นี่ไงสัตว์ตัดเลย ตายปักธงด้วยเอ๊ะ
นี่ต้องปักตรงอย่างนี้ต้องปักตรงอย่างนี้
ตุ้ง นี่
แอ็กอะต้องแอ็กอย่างนี้
นี่
เออ
ปักเฉยๆไม่ได้ต้องปักใส่ศพ
เจยเจิดนี้
อย่าเต็มตาเลยอย่าเต็มตาเลย
เรียบร้อย
บาบาบา
อย่าเต็มตาเลยอ่ะ ไปแล้ว
เต็มจอ
ผ่าน
เปิดเสียง ไปไหนจะไปไหน
ผ่านแล้วดูแล้วไง
อะไร
เคยดูแล้วเคยดูแล้ว ส่งครั้งแรกครับ แฮ่
ไม่ได้กินตับเด็กมานานแล้ว
เฮ้ยกินตับเด็กว่ะ
ไม่กินตีนด้วยเหรอคะ
ไม่กินตีนด้วยเลยแก
ไอ้พี่ไม่น่าจะอยู่รอดนะพี่ผมว่า
โอ้ไม่น่าโตมึงมังกร
ขี่มังกรขี่มังกร
เริ่มชอบอะไรที่ create แบบนี้แล้วสิเดี๋ยวพระเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยววัดอีกแล้วมันจะเกี่ยวกับ
ปืนมังกร
Free Fire ไหมเนี่ยฮะไป
ไหน
โอ๊บมาอีกแล้
อีกแล้ว
ราชาพระ ราชาพระเหลืองไว้นะ
พี่ไม่อยากเป็นแค่พี่น้องแล้วอ่ะ
อ้าว
งั้น
เฮ้ย
พี่อยากเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นสไปเดอร์
ทุกครั้งเลยนะไอ้สไปเดอร์แมนกูยังชอบมันอยู่เสมอเว้ยชอบมันอยู่ตลอด เอาละครับก็ดูกันมาพอสมควรแล้วนะใครที่ไม่ออกก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเราจะมาประมาณสักอาทิตย์